สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม เนนติส กับเกม Romancing Saga Reuniverse กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็น Nentis Podcast นะครับ ซึ่งในครั้งนี้ผมจะทำเรื่อง Podcast เกี่ยวกับการเพิ่ม บี พี ในกิลด์นะครับผม โดยที่ผมจะขอสรุปข้อมูลนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis อาร์ เอส เอส Channel นะครับผม ครับผมเราก็จะมารับชมเกี่ยวกับข้อมูลนะครับ โดยที่อันดับแรกนะครับในการเพิ่มค่า บี พี ของกิลด์นะครับ ผมจะพูดถึงตัวละครนะครับที่มีค่า บี พี สูงที่สุดนะครับ สิบ อันดับแรก นะครับ ที่ผมรวบรวมข้อมูลมา ถ้าหากเพื่อนๆจะต้องการต้องการจะตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปเช็คข้อมูล บี พี ของแต่ละตัวละครนะครับ ได้จากลิงก์ใน description ด้านล่างนะครับผม ครับ ก็จะมาเริ่มต้นจาก ข้อมูลตัวละครที่ แข็งแกร่งที่สุดนะครับ มี บี พี เยอะมากที่สุดนะครับ เท่าที่ผม ตรวจสอบข้อมูลดูนะครับผม เริ่มจากตัวละครตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวละคร ฟอร์เนอุสนะครับ ตัวละคร ฟอร์เนอุสนะครับ ในร่างนี้ที่เอามาใช้ในการเพิ่มค่า บี พี ของกิลก็จะเป็น ฟอร์เนอุสในร่างที่เป็นร่างที่แท้จริงนะครับ ที่เพิ่งออกมาเมื่อช่วงประมาณ ต้นเดือน มีนาที่ผ่านมานะครับ ช่วงเฟสไตรมาสนั่นเองนะครับผม ซึ่งในร่างนี้นะครับ มี บี พี ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบสี่ นะครับ ซึ่งใน บี พี นี้จะ เป็นค่าสำหรับค่าเบรกที่เบรก ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ค่า status ตัวละครสูงสุดในวันที่ข้อมูลนะวันที่ สิบ เมษายนนะครับผม นะครับ ก็ตัวนี้จะอยู่ที่อันดับที่หนึ่งนะครับสำหรับตัวละครที่มีค่า บี พี สูงที่สุดนะครับ อันดับสองนะครับ ก็จะเป็นตัวละคร นายฮาวนะครับ ตัวละครนายฮาวก็ในร่างนี้ก็จะมาในช่วง ประมาณกลางเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะครับ เป็นร่างที่มาพร้อมกับซาลูอินนะครับ ซึ่งจะอยู่ใน ลำดับที่สองนะครับผม ซึ่งมีค่า บี พี สูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ครับผมก็เป็นตัวละครลำดับที่สองนะครับ ส่วนตัวละครตัวต่อไปจะเป็นลำดับที่สาม สี่ ซึ่งเป็นลำดับร่วมนะครับ ก็จะเป็นตัวละครซาลูอินนะครับ แล้วก็มินซานะครับ จะอยู่ในอันดับ สาม สี่ นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวละครจะมีค่า บี พี รวมเท่ากันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ จะอยู่ที่อันดับ สาม สี่ นะครับ ซึ่งอยู่อันดับ สาม สี่ ร่วมนั่นเองนะครับ อันดับต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวละคร อัลนัสนะครับ ซึ่งเป็นร่าง ยู ดี เอ็กซ์ นะครับผม ซึ่งในร่างนี้นะครับ จะเป็น มีค่า บี พี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ครับ ก็ ห้า ตัวละครนี้นะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆมีทั้ง ห้า ตัวละครนี้นะครับ ก็สามารถเซต ไปที่ Guild Power นะครับ จะเป็นเซตปาร์ตี้ในลักษณะที่อยู่ที่แท็บที่หนึ่งนะครับ อยู่ในปาร์ตี้ลำดับที่หนึ่ง แล้วก็ จะอยู่ที่ปาร์ตี้ลำดับที่หนึ่งนะครับ ลำดับที่หนึ่ง formation ที่หนึ่งนะครับ โดยที่ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมที่จะ เลือก ห้า ตัวละครนี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆมี ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวไปฟังลำดับที่หกนะครับ ตัวละครลำดับที่หกก็ จะเป็นฮาริดนะครับ ฮาริดในร่างที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมานี้นะครับ ก็จะมีค่า บี พี สูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เลยนะครับผม ครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นกุสติป กุสตับนะครับ ซึ่งเป็น ร่างที่เพิ่มเข้ามาล่าสุดเหมือนกันนะครับ ในตอนที่ ครบรอบวันวางจำหน่าย ของ Saga Frontier ภาค สอง นะครับ ซึ่งมี บี พี สูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ยี่สิบห้า นะครับ ลำดับต่อมาก็จะเป็นกุสตาฟนะครับ ก็จะมี บี พี สูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบสาม แล้วก็ จะเป็นตัวต่อมาก็จะเป็นคาตาลีน่านะครับ คาตาลีน่าที่เข้ามาพร้อมกับตัวละคร วีรบุรุษในตำนานนะครับ ช่วงที่มีท่า Wake Up นั่นเองนะครับ บี พี สูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็ลำดับสุดท้ายนะครับ จะเป็นเฟอร์ดินานด์นะครับ ที่เข้ามาตอนเฟสบิลนี่ร่างจริงนะครับ ซึ่งมี บี พี สูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ แล้วก็ตัวแถมนะครับ ถ้าหากไม่มีเฟอร์ดินานด์ก็จะเป็นตัวละครกาลาฮัตนะครับ ซึ่งมี บี พี สูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด บี พี นะครับผม ก็ผมแถมให้เป็นลำดับที่ สิบเอ็ด แล้วกันนะครับ นี่คือตัวละคร ทั้งหมด สิบ ตัวละครนะครับ ที่มีค่า บี พี สูงที่สุดนะครับ ณ เวลานี้วันที่ สิบ เอ็ด เมษายน สองห้าหกสี่ นะครับ ซึ่งเพื่อนๆ ถ้าหากเอ่อเป็นเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้ย้อนหลังก็สามารถเช็คดูค่าตัวละครล่าสุดได้จากเว็บที่อยู่ด้านล่าง description นี้นะครับ เว็บ Nao นั่นเองนะครับ ก็ขอขอบคุณเว็บ Nao สำหรับข้อมูล ตัวละครที่มีค่า บี พี สูงที่สุดนะครับผม
ครับลำดับต่อมาก็จะเกี่ยวกับชุดเกราะนะครับที่จะทำให้เพิ่มค่า บี พี ได้สูงสุดนะครับ ซึ่งชุดเกราะนี้นะครับ จะเป็นชุดเกราะ ที่สามารถเพื่อนๆสามารถหา drop ได้นะครับ จากแผนที่ ภูเขาเหล็กนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปให้ดูด้านขวานะครับ เพื่อนๆลอง ดูจากรูปนะครับ แล้วก็เป็นชุดเกราะนะครับ ที่เพื่อนๆจะต้องนำแผนที่นะครับ เมื่อเอาแผนที่ลงไปนะครับ ชุดเกราะที่ได้นะครับ จะเป็นชุดเกราะรูปผ้าคลุมนะครับ แล้วก็ต้องมีค่าบวกด้วย หลังจากที่เพื่อนๆได้มาก็อย่าลืมบวกค่าสถานะนะครับ อัปเกรดให้เต็มขั้นนะครับผม โดยที่เพื่อนๆน่าจะหาต้องหาให้ได้ที่ ห้า ชุดด้วยกันนะครับ เราจะใส่ให้กับตัวละครทั้ง ห้า ตัวที่เรามีอยู่ทั้งหมดนะครับ เมื่อเราใส่แล้วค่าขั้นขั้นต่ำนะครับ ซึ่ง บี พี ที่ยังไม่ได้บวกค่า status สูงสุดอยู่ที่ สองร้อย นะครับ เมื่อเราบวกครบนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สี่ขั้น สาม ขั้นนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ หกร้อย นะครับ ประมาณนะครับ โดยที่ค่าตั้งต้นอยู่ที่ สองร้อย นะครับผม ซึ่งอันนี้ผมก็เอาข้อมูลมาจากเว็บ Nao นะครับ เช่นเดิม ดูคลิป description อยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปสอบถามเช็คดูข้อมูลได้ นะครับ ในส่วนของ Armor เราก็จะใช้ กับ ชุดนี้นะครับสำหรับทั้ง ห้า ตัวละครนะครับผม ลำดับต่อมาก็จะเป็น ในส่วนของ ตัวที่ติดตั้งกับอุปกรณ์ลำดับที่ สาม อุปกรณ์ป้องกันลำดับที่ สาม นะครับ ผมขอพูดถึง Accessory ก่อนแล้วกันนะครับ จะเป็นอุปกรณ์ที่เพื่อนๆสามารถหาได้ จากใน drop event นะครับผม ซึ่งตัวนี้จะ drop ในอีเวนต์ธรรมราชานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นอีเวนต์ถาวรนะครับ เพื่อนๆสามารถไปหา drop ได้ ซึ่ง จะเป็นอุปกรณ์ระดับ Accessory ที่เป็นสร้อยคอระดับ เอส เอส นะครับ ซึ่งใช้ป้องกันสถานะระดับบวกนะครับ ซึ่งบวกค่า บี พี สูงถึงบวก สองร้อย นะครับ ซึ่งสูงสุดจากอุปกรณ์ Accessory ทั้งหมดนะครับ เราก็จะหาอุปกรณ์ Accessory ประเภทนี้มาจำนวน ห้า ชิ้นด้วยกันนะครับ เพื่อติดตั้งให้กับตัวละคร ที่เราจะใช้นำมาบวกค่า บี พี นะครับ ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ส่วนอุปกรณ์ตัวนี้จะไม่สามารถอัปเกรดได้ดังนั้นจะเพิ่มค่า บี พี ตัวละ สองร้อย นะครับ ก็จะบวกกับอุปกรณ์ที่เป็นผ้าคลุมก็จะเป็นประมาณที่ แปดร้อย แล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมาดูเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ ที่สามารถใช้เพิ่มค่า เกี่ยวกับค่าพลังป้องกันในลำดับส่วนเซต ลำดับที่สามนะครับลำดับที่สาม นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Head Guard นะครับแล้วก็ Glove นะครับถุงมือรองเท้านะครับหรือผ้าคลุมนะครับซึ่งอันนี้ผมจะ แยกลำดับทั้งหมดห้าลำดับที่ให้ค่า status สูงที่สุดนะครับผม ซึ่งเพื่อนๆก็นำไปใช้กับตัวละครห้าตัวละครที่เพื่อนๆต้องการเพิ่มค่า status นะครับ อันได้แก่ดังต่อไปนี้นะครับผม อันดับแรกนะครับที่เพิ่มค่า status มากที่สุดจะเป็น ผ้า คลุมโซคุโนะฮาชิมาคินะครับก็จะเป็นผ้ามัดมัดเอวนะครับซึ่ง บวกค่า บี พี ถึง สองร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งถ้าปักหากเป็นเพื่อนๆฝั่งอินเตอร์ก็คงต้องรออีเวนต์ raid ของคามินะครับซึ่งน่าจะเข้าภายใน กลางปีกลางปีนี้นะครับผม raid คามินะครับจะอยู่ใน จะสามารถแลกได้จาก raid คามินะครับซึ่งบวกค่า บี พี สูงถึง สองร้อยยี่สิบสี่ นะครับผมลำดับต่อลำดับต่อมาก็จะเป็นผ้าคลุมธรรมราชานะครับซึ่งอันนี้เพื่อนๆฝั่งอินเตอร์ก็อาจจะต้องรอก่อนนะครับก็รออีเวนต์ธรรมราชาเข้ามาก่อนอันนี้จะแลกได้จากช่วงกิจกรรมอีเวนต์ธรรมราชานะครับซึ่งบวก
ก็
บี พี ถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับลำดับต่อมาก็จะเป็น ทีเชิ้ตจากเมืองซากะนะครับซึ่งตอนนี้เพื่อนๆก็สามารถแลกได้จากอีเวนต์ซากะทั้งของฝั่งอินเตอร์นะครับของฝั่ง เจ พี ก็แลกไปแล้วนะครับผม ลำดับต่อไปก็จะเป็นชุด lobster ที่ห้านะครับ โอ้ลำดับที่ห้าผ่านไปแล้วนะครับอันนี้จะเป็นลำดับที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับในกรณีที่เพื่อนๆยังไม่มีก็ลำดับต่อมาก็จะเป็น ชุด ชุดที่แจกในช่วงปีใหม่นะครับของ New Chinese New Year นะครับ บวกค่า บี พี สูงถึงหนึ่งร้อยสิบสามนะครับ แล้วก็จะเป็นหมวก ฮิโดรานะครับซึ่งแจกใน สามารถแลกได้จากดันไทงูนะครับบวก บี พี สูงถึงหนึ่งร้อยหก แล้วก็หมวกธรรมราชานะครับ หนึ่งร้อยห้าแล้วก็ รองเท้าของดันไคงูบวกหนึ่งร้อยสี่ นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้เล่นกิจกรรมนะครับทั้งหมดนะครับก็จะมีเป็นชุด นะครับซึ่งสามารถแลกจากดันไคงูนะครับ ชุดเสื้อคลุมแรง เอส นะครับซึ่งบวกค่า บี พี ที่หนึ่งร้อยสี่นะครับ
ก็จะได้เยอะมากที่สุดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนำ ถ้ามี เอส เอส อุปกรณ์ระดับ เอส เอส ก็สามารถนำอุปกรณ์ระดับ เอส เอส นะครับ ไปใส่ให้กับ ห้า ตัวละครอย่างละ หนึ่ง ตัว ตัวละครละ หนึ่ง ชิ้นนะครับ ถ้ามีตามลำดับที่ หนึ่งถึงห้า ก็จะดีมากๆ ซึ่งจะบวกค่า บี พี ให้กับตัวละครได้สูงที่สุดนะครับผม ส่วนอาวุธนะครับ อาวุธผมจะไม่ขอกล่าวถึงนะครับ เพราะว่าแนะนำว่าให้ใส่เป็นอุปกรณ์ระดับแรง เอส เอส นะครับ ที่ ตีค่าบวกนะครับ ตีค่าบวกสูงสุดสำหรับตัวละครประเภทนั้น หรือถ้าไม่มีก็คือเป็นอุปกรณ์แรง เอส เอส ที่บวกค่าพลังตามที่อัปเกรดได้นะครับ ที่ใช้หินสีเขียวในการอัปเกรดนะครับผม ส่วนถ้าใครมีอุปกรณ์อัปเกรดที่เป็นรูปดาวแบบ limited ก็สามารถทำให้ตัวละครนั้นค่า บี พี สูงขึ้นได้อีกระดับหนึ่งนะครับ ซึ่ง น่าจะได้ค่า บี พี อยู่ที่ประมาณเฉลี่ยที่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าๆ ส่วนถ้าจะมากกว่า เจ็ดหมื่น ก็คือมีความขยันในการเก็บค่า status เอช พี เพิ่มขึ้นนะครับ ครับผมก็จะได้ข้อมูลคร่าวๆที่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเพิ่มค่า บี พี ตัวละครนะครับ ก็ก่อนจะจากกันไปครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน หากคลิปนี้มีผิดความผิดพลาดประการใด ผมเนนติสขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเนนติสขอลาไปก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย